ก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire เช่นเคยเลยนะครับผมมานะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire กับผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาทำการรีวิวนะครับผมในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับผมที่ได้ เข้ามาในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมมานะครับก็ หลังจากที่ผมได้ห่างหายจากการใช้เกม Free Fire ไปสักพักหนึ่งนะครับผมเนื่องจาก ติดภารกิจนะครับผมด้านการเรียนนิดหน่อยนะครับก็ตอนนี้นะครับผมก็พอมีเวลานะครับผมเราก็มาทำคลิป Free Fire กันนะครับก็ในคลิปนี้นะครับผมที่ผมจะเข้ามาทำการรีวิวนะครับผมใน Free Fire นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมในส่วนของกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมใหญ่เลยนะครับผมของ Free Fire แล้วเนาะนะครับผมซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เลยนะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมนี้ครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้ครับอยู่ไหนโอ้โหช่วงนี้ Free Fire กิจกรรมเยอะมาก นะครับผมเดี๋ยวผมก็ค่อยๆรีวิวไปทีละกิจกรรมนะแต่คลิปนี้เรามารีวิวกิจกรรมนี้ก่อนเลยนะครับกิจกรรมของปืน EVO นั่นเองนะครับผมปืนอัพเลเวลนะครับผม Groza นั่นเองนะครับ EVO นะครับมาแล้วนะครับนี่ครับ ซึ่ง ในส่วนของ skin ปืน Groza ที่เข้ามาใหม่นี้นะครับผมเป็น skin ปืนที่ผมว่ามีความสวยงามมากๆเลยนะครับผมมีความเป็นศิลปะนะครับมีความสวยงามจริงๆเห็นไหมครับ ดูจากรูปร่างลักษณะเราเห็นไหมครับว่ามีลวดลายนะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับลวดลาย skin นะครับสวยมาก นะครับผมนี่คือ skin Groza ใหม่นะครับผมซึ่ง skin Groza ใหม่ skin นี้นะครับผมก็จะเป็น skin EVO นะครับผมที่เราสามารถเลเวลว่ากันเลเวล1ไปจนถึงเลเวล7ได้เลยนะครับนี่คือหน้าตาของ skin เลเวล1นะครับผมของ Groza EVO นะครับเป็นแบบนี้ นะครับพอมาดูเลเวล7นะครับผมก็จัดเต็มมากๆเลยนะครับผมมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะครับผมที่มีความสวยงามมากแล้วก็ skin จัดเต็มจริงๆเลยนะครับลวดลายโอ้โห เท่มากนะครับความเป็นศิลปะนี่แบบ ชัดเจนมากๆเลยนะครับผมแล้วผมคิดว่า skin ปืนนี้เป็นหนึ่ง skin ที่น่าสนใจมากเพราะมีความสวยงามเลยนะครับผมเป็นศิลปะ ของเขาเองเลยนะครับ สวยมาก นะครับผมซึ่งในส่วนสำคัญเลยนะครับผมหลายๆคนนะครับผมก็ อาจจะเข้ามาดูในส่วนแรกคือในส่วนของ skin ครับก็อีกส่วนหนึ่งก็สำคัญไม่แพ้ในส่วนของ skin เลยนะครับแล้วก็มีความสำคัญมากๆด้วยนะครับผมคือในส่วนของค่าสถานะนั่นเองนะครับหรือว่าค่า status ของปืนนะครับ skin ปืน skin นี้ นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูเลเวล1กันเลยนะครับในส่วนของค่า status นะครับผมขอเลเวล1นะครับผมกับเลเวล7นะครับผมก็จะมีค่า status ที่ ต่างกันนะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเลเวล1นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูก่อนสักครู่หนึ่งนะครับช่วงนี้เอฟเฟกต์มันแบบ แรงมากนี่ นะครับค่า status นะครับผมค่าเป็นของเลเวล1นะครับผมน่าจะอยู่ที่ อาการในการยิงน่าจะเป็น1ไหม ใช่ไหมเพราะนี่คือมันไม่อัปเดตให้เลยนะครับในค่าสถานะ ด้านซ้ายขอไปผมด้านขวาล่างนะครับผม นี่ครับยังไม่อัปเดตนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราก็มาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับมันเข้ามาในรูปแบบของกิจกรรมนี้ครับกิจกรรมกู้สุ่ม8ที นะครับผมกู้สุ่ม8ทีนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาให้เราเลือกไอเทมที่เราไม่ต้องการออกไปก่อน2ชิ้นนะครับผมก็จะเลือกนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นกล่องนวัตถุดิบนี่ นะครับสุ่มไอเทมแล้วก็ จะเอาออกนะครับพวกสุ่มไอเทมอะไรผมเอาออกให้หมด นะครับ เมื่อเรากดยืนยันเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะ โอเคครับผมกดยืนยันไปแล้วครับในการสุ่มรอบแรกก็จะเสีย9 diamond นะครับผมแล้วก็ จะเสียมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือเริ่มที่9 diamond 19 diamond 49 99นะครับ199 299 399แล้วก็ไปจบที่499คือการันตีเลยนะครับสุ่มหมดโก้คือเราได้แน่นอนนะครับในส่วนของ skin Groza นะครับหลังจากที่ผมได้มาแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อนะ มาดูกันนะครับรอบแรกนะครับ9 diamond แรกนะครับอ่อนหรือเปล่า น่าจะไม่อ่อนนะรอบแรกนะครับผมได้มาเป็นในส่วนของ skin ปืนคิดนะครับไปต่อครับรอบที่2รอบที่2ได้โคเคนมานะครับผมรอบที่3ครับ นี่รอบที่3แล้วนะครับรอบที่3ก็ skin กระค้ามานะครับนี่ครับ skin กระค้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ขออัปเดต patch นิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่อัปเดต patch ก็อัปเดตไปได้นะครับจะมีไอเทมไฟเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ อัปเดตนะแต่ได้ความสวยงามของ skin กระค้าขึ้นมาเห็นเลยนะ นี่ครับ นะครับรอบถัดไปผมรอบที่4เนาะ รอบที่4ได้รับในส่วนของ skin ปืน AK มานะครับเป็นกล่องสุ่มนะครับรอบที่5ครับ รอบที่5ได้เศษผลึกกันนะครับผมรอบที่6ครับผม ใกล้จะหมดตู้แล้วนะครับ รอบที่6นะครับไว้กล่องสุ่มโทเค็นมานะครับรอบที่7โอเคครับผมในที่สุดนะครับผมก็หมดตู้อยู่ดี ไม่เป็นไรครับหมดตู้ก็หมดตู้ไปนะครับ นี่ฮะได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของ skin ปืน Groza นะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูกันเลย นะครับไปเกรดคลาสสีแดงด้วยนะครับ ไอ้ก่อนที่เราจะไปใส่สวมใส่อาวุธปืนให้ดูนะครับเรามาดูในส่วนของรางวัลพิเศษกันดีกว่า นะครับเมื่อเราสุ่มครบ2รอบนะครับผมเราจะได้รับรางวัลพิเศษนะครับผมคือคูปองโกลอยันนะครับจำนวน1ใบนะครับแบบจำกัดเวลาเมื่อเราสุ่ม3รอบนะครับผมก็จะได้รับคูปองนะครับเป็น คูปอง Lucky Royale นะครับผมจำนวน1ใบนะครับ สุ่ม4รอบนะครับผมรอบที่4นะครับเราจะได้รับในส่วนของ skin กล่องศพนะครับนี่เป็น skin กล่องศพเกมเมอร์นั่นเองนะครับ เราก็มาสวมใส่ได้นะครับนี่โอเคครับผมก็ ในการสวมใส่ skin อาวุธปืนนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมก็มาดูกันได้หรือใครที่สวมมาน่าจะรู้แล้วล่ะ นะครับผมคือคลิกเข้าไปที่อาวุธครับหลังจากนั้นนะครับผมให้เราคลิกคำว่าคลังอาวุธครับผม แล้วก็เลือดมาหารนะครับ Groza อย่างเช่นนี้ผมยังไม่สวมใส่ Groza นะครับนี่คือค่า status นะครับผมของปืนนะครับเลเวล1นะครับค่า status คืออัตราในการยิง1นะครับ damage 1นะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลงไป2นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือค่า status นะครับผมของ skin ปืน Groza ซึ่ง skin ปืน Groza ผมก็มีอยู่ประมาณ 4-5 skin เลยนะแต่ว่าส่วนมากผมก็จะใส่เป็น skin นี้นี่ก็แค่ skin ใหม่มาแล้วก็มาสวมใส่ไปก่อนนะครับซึ่งในการอัปเกรดอาวุธปืนนะครับผมในการอัพเลเวลนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับให้เราคลิกเข้าไปที่คำว่าอาวุธนะครับผมแล้วก็มาอยู่ที่อาคิสอนนะครับปืนเลเวลครับปืนอัพเวลนะครับคลิกเข้าไปครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะมีปืนอัพเวลหลายๆ skin ปืนเลยนะครับผมที่เรามีไม่ว่าจะเป็น AK Sky PC สูงใครมีนะครับผมก็จะอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงมี skin หมัดด้วยนะครับนี่มีแบบหมัดด้วยนะครับ มีคอมสันด้วยนะครับ AN94 ก็มี EVO เนาะตอนนี้คือมีเยอะมากนะครับ skin ปืน EVO แล้วก็เริ่มมีหมัดเริ่มมีแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่อันนี้ผมก็มี MP40 นะครับมี M1014 แล้วนี่ก็มาที่ Groza นะครับ ก็ ค่า status นะครับผมปืนนะครับผมค่าหากจะเป็นเลเวล1ค่า status ปืนก็แค่ damage 1นะครับอาการในการยิง1นะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลงไป2นั่นหมายความว่าเวลาเราจับ ปืน Groza นะครับแล้วสวมใส่ skin นี้อยู่ครับเราจะเคลื่อนที่ช้าลง เรียบร้อยนะครับช้าลง2 step เลยนะครับคือเราจะช้ามากแต่ถ้าหากสมมุติว่าเราเก็บปืนนะครับไม่ถือปืน Groza ปืน Groza เก็บไว้ครับแล้วก็เคลื่อนที่นะครับความเร็วในการเคลื่อนที่เราก็จะปกตินะครับ ทุกอย่างนะครับแต่ว่าแค่เวลาเราสวมใส่นะเอาปืนอยู่ในมือเราก็จะเคลื่อนที่ช้านั่นเองนะครับถ้าเราสวมใส่ skin นี้อยู่นะแต่ถ้าใครอยากเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับผมก็ไปหน้าอัปเกรดได้นะครับก็คืออัปเกรดให้เป็นเลเวล4ครับ เลเวล4นะครับผมก็ จะได้รับในส่วนของอาการในการยิงเป็น2นะครับจากเลเวล1แค่อาการในการยิงเป็น1นะครับแล้วก็เลเวล4นะครับผมจะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับลดลงไป1นะครับจากอันนี้นะครับอันนี้ลดลงไป2อันนี้ลดลงเหลือแค่1ครับแล้วอัพคือเลเวล7หรืออัพแค่คือเลเวล6เลเวล5ก็จะได้เอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเข้ามาครับแต่ว่าค่า status ก็จะไม่เพิ่มนะครับถ้าหากใครแค่ไม่เน้นความสวยของ skin ปืนไม่เน้นความแบบอะไรมากมายนะครับก็แนะนำแค่เลเวล4ก็เพียงพอแล้วนะครับคุ skin เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Groza MP40 M1014 คอมสันหรืออะไรต่างๆนะครับเลเวล4ก็เพียงพอแล้วเพราะว่าพอไปเลเวล5เลเวล6เลเวล7ก็จะได้รับในส่วนของความเท่ของ skin ปืนได้รับค่าขาเข้ามานั่นเองนะครับแต่ถ้าใครแบบไม่ซีเรียสในส่วนนี้นะครับผมก็แค่เลเวล4ก็เพียงพอโอเคครับ ก็ ในการอัปเกรดนะครับผมเราจะมีวิธีการอัปเกรดอยู่2แบบรูปแบบ2รูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบแรกนะครับผมคือการเลือกขั้นนะครับผมเลือกขั้นนี่คือเลือกขั้นแบบปกติเลยนะครับ1โทเค็นมีค่าเท่ากับ10 diamond ครับ อันนี้คือการันตีแน่นอนครับผมว่าเราเสีย 290 diamond แบบผมเนี่ยสมมุติเราจะเสีย 290 diamond เราก็ได้รับ 29 โทเค็นแน่นอนแล้วก็อัปเกรดเป็นเลเวล 2 ได้แน่นอนครับก็หากใครแบบว่าไปสายลุ้นนะครับผมเน้นความคุ้มค่าครับแนะนำนะครับก็มาซื้อได้นะครับผมในร้านค้าครับผมก็จะมีนะครับผมในส่วนของอาวุธนะครับเห็นไหมครับแล้วก็คลิกเข้ามานะครับผมก็จะมีในส่วนของนี่ครับก็จะมีแบบเยอะแยะมากมายนะครับแต่เราก็มาดูในส่วนของการปรับกันได้ item ได้นี่อยู่ในหน้า item นั่นเอง นะครับผม Groza นี่ skin Groza อยู่ในหน้า item นั่นเองนะครับเราก็สามารถที่จะเข้ามาซื้อได้ครับแบบผมเนี่ยนะครับซื้อแมปไปเลยก็สามารถซื้อได้นะ ความชอบนะครับการนี้ผมเอาแค่นี่ครับแนะนำเอาให้คุ้มค่าที่สุดเลยนะครับผมคือซื้อแบบ ใช้ประมาณ 3,000 diamond ไปนะครับ ก็จะใช้คุ้มค่ามากนี่ ไม่ใช่ 3,000 diamond ขอไปครับใช้ 2,000 diamond นะครับก็จะคุ้มค่ามากเพราะว่าเราจะได้รับคูปองส่วนลดไปคือ700 diamond เลยนะครับก็จะเสี่ยงแค่ 1,300 diamond นะครับแค่40ก่อนนั่นเองนะครับผมก็ซื้อเลย 1,300 diamond เปิดเลยครับเดี๋ยวมาดูกันนี่ได้มาทั้งหมด208โทเค็นนะครับ 1,300 diamond ได้มา208โทเค็นเลยก็คือว่าคุ้มค่า นะครับนี่เราเปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาที่หน้าอาวุธนะครับปืนอัพเวลครับแล้วก็มาอัปเกรดให้เป็นเลเวล2เลเวล3เลเวล4กันได้นะครับนี่ อัพไปเลเวล2ครับ พอเราอัพไปเลเวล2นะครับเราจะได้รับการปลดล็อกนะครับผมแคปชื่อสรรหานั่นเองนะครับเวลาเรายิงกำจัดได้ก็จะมีชื่อเราเด่นๆเลยนะครับอยู่ด้านบนหัวนะครับคาเซิร์ฟเวอร์เลยครั้งเกมเลยนะครับใน map เดียวกันกับเรานะ โอเคครับไปต่อครับเลเวล3ครับผมใช้60โทเค็นครับ นี่ได้โมเดลใหม่นะครับผมนี่ครับโมเดลก็จะเป็นโมเดลใหม่นั่นเองนะครับมีความสวยงามมากขึ้นนะครับนี่ครับมาดูนี่คือโมเดลของเลเวล1ครับ การนี้พอมาเลเวล3ก็จะมีความเป็นเอฟเฟกต์นะครับผมที่มีเอฟเฟกต์มากขึ้นมีลวดลายมากขึ้นนะครับสวยขึ้นเห็นไหมครับก็จะกากกับเลเวล1นะ พออัพไปเลเวล4ครับผมนี่โอ้แค่โทเค็นเดียวเองนะครับไม่เป็นไร นะครับเสีย10 diamond ไปนะครับเรียบร้อย ก็อัพเลเวล4ได้แล้ว นี่เลเวล4นะครับผมพอมาอัพคือเลเวล4ครับก็จะได้รับเอฟเฟกต์ในการประคับเวลาเรายิงนะครับผมก็จะมีสัญลักษณ์เอฟเฟกต์นะครับเห็นไหมครับนี่แล้วก็จะได้ปลดล็อกนะครับค่าสเก็ตกราฟใหม่คือ damage นะครับ1เหมือนเดิมการในการยิงนะครับผมจะ1เป็น2นะครับความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมจะ2ที่เคลื่อนที่ช้ามาเคลื่อนที่ช้าลงแค่1แล้ว นะครับผมนี่คือค่าสเก็ตกราฟที่ได้รับมานี่ครับ Groza นี่สวมใส่ Groza แล้วเท่มาก นะครับโอเคครับผมก็ขอฝากกิจกรรมนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมในส่วนของกิจกรรม skin ปืนใหม่ EVO ของ Groza เนาะค่ะใครที่อยากจะเข้ามาเล่นกิจกรรมนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นกันได้นะครับ กิจกรรมนี้หมดไปไม่เยอะนะครับกับว่าเป็นกิจกรรมที่การันตีแน่นอนนะครับคือเราจะได้ปืนแน่นอนหมดไปประมาณ1,000 กว่า diamond 1,000 กว่า diamond ประมาณไม่เกิน 2,000 diamond นะน่าจะไม่เกิน 2,000 diamond ผมก็รับแล้วนะครับในส่วนของ skin ปืน Groza ครับกับการที่คุณจะอัพเลเวล1ไปเลเวล2เลเวล3เลเวล4เลเวล5อะไรพวกนี้คุณจะก็เสียงบประมาณเพิ่มอันนี้คุณก็ทำใจนะครับถ้าหากใครที่แบบว่าอยากได้ปืนมาพอมาเป็นเลเวล1นะครับถามว่าเลเวล1น่าใช้ไหมเลเวล1ผมก็คิดว่ามันถ้าหากคุณไม่มี skin เลยของ Groza ก็น่าใช้นะครับแต่ถ้าหากคุณมี skin ของ Groza แบบนี้เดี๋ยวมาดูกัน นะครับถ้าหากคุณนะครับผมมีในส่วนของ skin Groza สมมติคุณมี skin นี้หรือว่ามี skin นี้ครับคุณก็ใช้ skin ที่คุณมีก่อนก็ได้ครับเลเวล1ก็ยังไม่แนะนำให้ใช้ นะครับเพราะว่ามันก็จะแบบ ถ้าหากคุณไม่มี skin Groza เลยนะครับคุณใช้เลยครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับหรือว่าคุณมี skin นี้ Groza สมมุติคุณมี skin เดียวกันกับผม skin นี้ Groza คุณก็ใช้ skin นี้ไปก่อนครับเพราะหาก Groza คุณแค่เลเวล1นะครับถ้าหาก Groza คุณอัพถึงเลเวล4แล้วครับคุณก็เปลี่ยนมาใช้ได้เลย นะครับแล้วแต่ความชอบครับมันจะมี Groza ผมมั่นใจว่าทุกคนแหละครับก็มี skin ปืน Groza อยู่แล้ว นะครับอยู่ที่ว่าคุณจะมาใช้ไหมอย่างเช่นนี่เพิ่มความแม่นยำนะครับ skin Groza นี่เพิ่มอาการในการยิงสอนนะครับอะไรอย่างนี้มันก็จะยิงเร็วขึ้นมันก็เข้ามาดูกันได้ นะครับ โอเคครับผมก็ไปว่าค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กันด้วยใครเข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Free Fire สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับสวัสดีครับ